ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวมึงรถไฟ
กำลังวิ่งไปเพื่อน ตกลงว่ากูต้องโดดเหวใช่ไหมกูโดดก็ได้แป๊บนึง
สี่อ่ะ
ก็ถนนมันอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างบนกูก็ต้องโดดเหวดิ
ไอ้อาร์ต
หนึ่งสองจ้าวู้ เออ
ฟ้าอยู่ไหนวะกูขับรถไปรับ
มึงกด เอส ซี แล้วมึงก็เปิดเข้าไปในแมป
โอ้ยเอ้ยถลายถลายถลายตายตาย ยิงมันลูกขนุนเลย
กดใหม่ใช้แมป
แล้วทำไมกูไม่เห็นวะ
หมาตายแล้ว
มาแล้วถึงถนนแล้ว
โอเครอนั่นแหละมาร์คดิเดี๋ยวมึงขึ้นไปข้างบนอีก
ตรงไหน
มา
มึงก็กด
เนี่ยกูได้ยินเสียงฮอด้วย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เฮ้ยหยุด
ตรงไปมึงไม่กดเออมันก็
หยุด หยุดนี่คือการปล้น
mark แล้วนะ mark ที่กดอะไรวะ
ทำไมกูขับรถไม่ตรงวะ
อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กูโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอียหัวทิ่ม
ข้างบนนี่ใช่ว่าถูกไปทางวะเนี่ย
มึงขับตามมา
ทำไมกูไม่เห็นมึงเลยวะ
กูกำลังจะไปหามึงกด map อีกกด Z ก็ได้กด Z ไป
กดแซด
กด Z หลายๆรอบมันจะเห็น map กว้างขึ้น
อ๋อหูยเหี้ยมึงอยู่โคตรไกลเดี๋ยวกูวิ่งขับไปหามึงด้วยเลย
กูตายแล้ว
Fucking state is fucked.
นี่กูปล้นรถแล้วไปแล้ววู้ฮู้
มาได้ตังค์เท่าไหร่วะ
ห้าพันมั้ง กดอะไรนะ แซด ห้าพัน มาแล้วเพื่อนกูกำลังขับไปหามึง
ใครเกิดดังโลกวะ
กูเห็นมึงแล้วลางๆ อุ้ยรถไม่ขึ้นรถไหลรถไหลรถไหล
แล้วใครเอาประตูกูไปวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียรถวิบากไอ้ตัดอ๋อ ไอ้เฮียรถไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้ำไอ้เฮียเจอถ้ำ หากูให้เจอนะทุกคน กำลังหามึงอยู่ เจอกันแล้วเจอแล้ว มาแล้วยูฮู วู้ฮู เออ หมุน ไป
แล้วที่มาร์คมึงไหนวะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
มาร์คไหน ก็ไม่จอดซะก่อนไอ้นี่ก็เพิ่งมา
กิ่งกิ่ง กูจอดไม่เป็น
มึงกดเบรกก่อน
<laughs>
เริ่มยัง
ไปเลยเพื่อน โอ้ยอีกิ่ง
กูก็บอกแล้วว่า เออ
เกาะท้ายได้ไหมเฮีย
รถเชื่อกูเถอะ
มีปืนนะสักกระบอก
เดี๋ยวพาไปแล้ว
ไปเลย เยดเด้ดิฟดิฟ ดิฟคิง
เหลือคนละเส้น กลับบ้านเลย
ไอ้เหยินไปไหนของมันวะนะต้นไม้ต้นไม้
มาขวาแล้ว
แล้วมันจะมาร์คเดิมอยู่วะ
ไอ้มึงจะช้ากู render แบบไม่ทัน <laughs> ตายตาย กูเลยเสียดายรถแทน
ได้
เอ้ยยัดเก้ยัดเก้โอ้โหมึงนี่โอ้โห โอ้โหเฮ้ยคันนี้สวยกว่าไอ้ตั้มไอ้เหี้ย มึงไม่เอาวะ ไม่ใช่ขโมยเหี้ย เฮ้ยชนชนชน ตายห่าหมด แหมไม่ยิงไม่ยิง โอ้ยสัตว์ render map ไม่ทันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก่อนเดี๋ยวกูมา
กดตัวอะไรลงวะ
นั่นแหละข้างบนแหละกูลงแล้วกูเก็บลงอ่ะ ทำรถดีอ่ะ
ฮู้ฮู้มีใครอยู่ไหม
กูนี่แหละกูขึ้นไปแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเปิดเฮ้ยเฮ้ย เว้ย ทุบแม่ง
กูเป็นคนบ้าง มาที่ช่อง
กิ้งกองมีใครอยู่ไหมครับ เงียบ กิ้งกอง กิ้งกองกิ้งกอง เอาไอ้เฮียกดได้ครั้งเดียว เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมา
ไม่เป็นไรมึงทำดาวอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ทำ กูทุบบ้านมึงแล้วมันก็คิดอะไรของมันก็ไม่รู้ เฮดเด้นี่มันบ้านคน อ้าวแล้วกูเข้ามาในโรงรถทำไมเนี่ย
ออกมา
<laughs> ไม่เมื่อกี้กูอยู่ข้างหน้าไอ้ตรงนั้นนะ
มาทำ